สบู่แต่ลูก หอมหอมเลยเตะ เอาแล้วแล้วพอกินแล้วนะ เพิ่นกินข้าวแล้วก็กินชาเนาะค่ะว่าไปกินข้าวโรงเรียนก็ขอกินข้าวอยู่บ้าน สบายเพิ่นได้ใส่ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ อ่ะใส่เสื้อเนี่ย อ่ะลุกขึ้นใส่เสื้อ อุ้ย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 อุดอุด ดึงดีๆลูกดึงดีๆ ดึงเสื้อดีๆลูก เออ อ่ะใส่เสื้อแล้วเนาะใส่เสื้อ yellow เอา yellow เด้อมื้อนี้เอาเสื้อสีเหลือง ข้างในมันจังอุ่น อากาศหนาว <laughs> หยังเสืองี้ก็คนนะ
อันนี้มันสวย
กินน้ำไหมวะลูก กินน้ำไหมวะ ไปใส่ข้าวก่อนไป มาใส่ข้าวแล้ว ราม ไป เอาเขาคู่ใดเอาอันไหน เอานี่เนาะ เอานี่เดี๋ยวเอา
ค่ะพี่น้องวันนี้ยาก็ให้ลามีนไปส่งลูกชายที่โรงเรียนนะคะ ข้างนอกอากาศหนาวมากเลยค่ะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 25 นะคะ -25 องศา ส่วนอาการไข้หวัดของยาตอนนี้นะคะ ก็ยังมีอาการไอและก็ปวดหัวนะคะ ก็ต้องกินน้ำร้อนในช่วงเช้า และก็กินยาพาราบรรเทาอาการปวดหัวไปด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ชมบรรยากาศลูกชายเดินไปโรงเรียนในตอนเช้ากับคุณพ่อนะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้ไม่อยากเดินเลยค่ะพี่น้องรู้สึกหนาวมากเลยค่ะ เห็นลูกชายเดินไปโรงเรียนแบบนี้ก็รู้สึกสงสารมากมากเลยค่ะพี่น้องคะ แต่นางก็เดินไป คุณพ่อก็จูงมือไปค่ะ เห็นแบบนี้นางก็ไม่งอแงนะคะ เต็มที่กับการเดินไปโรงเรียนค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิป และเป็นกำลังใจตลอดมานะคะ อยากขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องคะ ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้ยาก็จะทำซุปไก่นะคะ ไว้กินแล้วก็หุงข้าว ไว้กินกับไข่เจียวค่ะ
ใช่นะ
Да, да.
<laughs>
Нету?
น่า
Не надо поломай кухню,
อุ้ยยาคาชูยาเป็นไข่ยาอยากกิน
Пиво нет.
Осторожно. Ай.
Осторожно. Значит, да.
Да หนาว หนาวมาก
Я люблю.
Я люблю садик. เอาไปใส่บาร์บีคิวลูกใส่บาร์บีคิวใส่กุลิสาเวฟนะ <laughs> ตีสบากาเลยตีหมาเลย
Да.
เหรอตอนนี้ไปรับน้องอาตุจากโรงเรียนนะคะ ก็เลยจะเลยไปซื้อผลไม้ข้างหน้านี้ค่ะ อากาศหนาวมากเลยค่ะพี่น้อง หนาวมือแข็งเลย <laughs> หน้าแดง หน้าแดงเลยอาตุแต่ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ
나중에 엄마 집에 일단 혼자 있을 때 네가 열쇠 문을 열어.
Поэтому я это очень чуть-чуть это смотри, что это, но он очень много работал, это
그런데 V
другое место, но испанский есть, испанский и английский все.
C
Почему там? <laughs> Но
K
это очень много
ты нажимал.
работал
V
это
V это V.
испанский есть народы.
Венезвела.
Венесуэла и
U.
да. Это очень много
나도
สวัสดี
R.
А,
Yeah. Rainbow.
Наверное, это чуть-чуть очень большая, да, 빨간 거 Я думаю, да,
Yo-yo. Yo-yo.
어,
Yo-yo.
아니, 혹시 전자파 켜져 있나? 어,
Umbrella. 100을 세 번 셀 때까지 야 어차피 언니 책임져서
очень нравится.
선생님 될 거야. Come on. Come on. 괜찮은 거다. 1, 2, 3, 4,
เอ้ย
7, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 21, 22, 23, 24, 25,
Да, это очень нравится, да.
27, 28, 29,
Ага.
29, 30, 35, 30,
Flower.
35, 36,
Flower.
38, 39, 40, 41, 42, 40, 아니야. 100을 두 번. 7장 34, 35, 30.